สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์46สำนักงานใหญ่แห่งใหม่ ใครกำลังสนใจเก๋งเล็กมือ 2 สักคันนะครับ คลิปนี้จะพาพี่ๆมารับชม รถมือ 2 ราคาเริ่มต้นแค่ 200,000 กว่าบาทนะ มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะเลยนะครับเครื่องยนต์ 1,000 เทอร์โบครับเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะเครื่องยนต์ 1,300 และเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับกลุ่มประมาณนี้แหละ ก็จะเป็นอะไรอเมร่าใช่ไหมครับ Honda City นะครับเครื่องพันเทอร์โบมีเข้ามาอีก 2-3 คันนะ ปีประมาณ 20 ตัว V ด้วย แล้วก็ Vios ครับที่เพชรยนต์ Vios มีราคาเริ่มต้น 2 ปลายๆ Yaris 2 กลางๆ 2 ปลายๆ 3 ต้นๆ ก็มีนะครับ Yaris ผมมี gen ปี 14 ถึง 16 อ่ะ ที่ราคาแบบ 250,000 260,000 ก็มีนะครับรวมถึง Yaris ครับมีแบบนี้นะ gen หน้าใหม่โฉมเทียบเท่าปัจจุบันนะครับ ราคาดีด้วยคันนี้เพิ่งหลุดจองมานะครับ ใครสนใจเก๋งเล็กมือ 2 สักคันเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ติดต่อหาผมครับเป็กผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรงนะครับ และช่วงนี้แจ้งเรื่องดอกเบี้ยก่อน ดอกเบี้ยโคตรถูกครับ ใครอยากผ่อน 3 ปีนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.29 ขอเป็นสกอร์ A ถึง D คือคุณมีเครดิตอะไม่ว่าจะ loan เล็ก loan ใหญ่ขอเกินปีนะครับ คุณจะได้ rate นี้เลยนะครับ ย้ำอีกทีดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.29 นะครับ เราเพิ่ง deal rate ดอกเบี้ยมาพิเศษสำหรับ 3 ปีนะครับ แต่ถ้า 4 ปีครับ 1.99 ถ้า 5 ปีครับ จะอยู่ที่ 2.39 ถือว่าก็โคตรถูกอยู่ดีอะนะครับ ใครสนใจเก๋งเล็กมือ 2 เดี๋ยวผมพารับชมกัน ขอเริ่มต้นกันที่คันนี้ดีกว่า ยาริสครับ เพิ่งหลุดจองมานะ สีออกเทาครับ เป็นเทาเฉดใหม่นะครับ ในมีแค่ในโฉมนิ้วอะนะครับ คันนี้เป็นรุ่นรองท็อปครับ 1.2 Smart แต่ฟังก์ชันเนี่ย เทียบเท่าตัวท็อปของ gen หน้าแบบนี้เลย นะครับ มันจะได้กระจกพับข้างปรับไฟฟ้าครับ มี push start แล้วนะ มีจอ touch screen มีกล้องถอยให้คุณครบถ้วนครับ ล้อแม็กให้แล้ว ไฟโปรเจคเตอร์ gen นี้โฉมนี้ครับ คันนี้ผมมั่นใจว่าราคาคุ้มครับ แค่ 459,000 นะ ไมล์อยู่ประมาณเท่าไหร่ 4-5 หมื่นไหมเดี๋ยวขอเช็คก่อน ไมล์อยู่ 48,000 ปี 23 นะครับ รุ่น Smart ฟรีดาวน์ครับ คันนี้ ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทอะประมาณ 7,000 7,600นะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,600 นะครับ นี่เบาะหนังกล้องถอยจอ touch screen ครับเบาะ เป็นแบบเบาะหนังทรง bucket seat แล้วนะครับเป็นเบาะหนัง gen ใหม่นะครับหนังแบบกึ่งสังเคราะห์นะนุ่มแล้วก็ทนนะครับจอตัวใหม่เป็นจอเชิดขึ้นแบบนี้แล้วจอใหญ่ขึ้นครับแอร์ปรับดิจิตอลออโต้ได้เกียร์ออโต้นะไมล์แค่แบบ 40,000 กว่าๆนะครับ เบาะหลังพับได้แบบ 40-60 ครับใครหายาริสครับ gen ใหม่นะผมว่ารุ่น Smart อ่ะน่าใช้นะครับน่าใช้กว่าตัวสปอร์ตนะใครหาอยู่จัดได้ครับผ่อนอยู่ประมาณ 7,600 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,600 นะครับมาดูคันต่อไปคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้ครับยาริสเหมือนกันนะ 1.2 ครับทะเบียน 584 ราคามันดีครับคันนี้ 1.2e ปี 18 ไมล์ 140,000 ราคาแค่ 200,000 329,000 นะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณสัก 5,000 กว่าบาท ฟรีดาวน์ครับผ่อนประมาณ 5,000 ต้นๆเองนะครับเผื่อใครสนใจยาริสครับคันนี้เขามีสเกิร์ตให้ด้วยนะทรงดูโฉบเฉี่ยวกว่าตัว gen ใหม่ อันนี้ gen ใหม่นะแต่ว่า gen ใหม่จะดูแบบบึกบึนกว่านะอันนี้จะดูแบบโฉบเฉี่ยวกว่าสีเทาเข้มครับราคาแค่329ปี18นะหาอยู่ครับทักมาได้เลย 0659513374 ครับ มาดูคันต่อไป แนะนำเป็นคันนี้ครับสีเทานะสีเทาเนี่ยมีหลุดจองมาด้วยคันหนึ่งคันที่หลุดจองเนี่ย ปี22ไมล์ 91,000 นะคันนั้นราคาอยู่419นะครับปีมัน22ไงปีมันใหม่มากนะแล้วไมล์มันหลักหมื่นด้วยส่วนคันนี้ทะเบียน4202คันนี้จะปี21นะครับไมล์ 100,000 กับอีก 6,000 แต่ราคาดีครับปี21ไมล์ 100,000 กับอีก 6,000 นะครับสีเทาเข้มนะราคาแค่ 389,000 ครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 6,500 จบตลอดสัญญาแบบ7ปีนะฟรีดาวน์แต่ถ้าคุณจะเอา3ปีดอกเบี้ยก็จะต่ำแต่ค่างวดจะสูงขึ้นนะครับอยากได้แบบไหนอยากผ่อนกี่งวดอ่ะ3ปีไหม4ปีไหมจนถึง7ปีคุณทักหาผมได้โดยตรงเลยเบอร์ด้านล่างนะครับยินดีให้คำปรึกษาครับปรึกษาฟรีไม่คิดเงินคันนี้การันตีว่าคุ้มครับปี21ราคาแค่389ผ่อน 6,500 ตลอดสัญญามาดูคันต่อไปคันนี้โอ้โหเป็นอีกหนึ่งคันที่ผมมองว่าคุ้มมากๆเลยนะ คุณได้อเมร่าตัวท็อปครับ VL นะครับ 1.0 Turbo VL ราคาแค่389นะราคาเท่ากับ Vios ปี21เลยแต่คันนั้นมันปี20แล้วไมล์มันน้อยนะครับไมล์มันหลักหมื่นและถ้าคุณได้เป็นตัวท็อปมีอะไรบ้างอ่ะกล้องถอยจอ touch screen นะครับคันนี้ราคา389ไมล์50,000นะไมล์59,000นะถ้าเทียบกันเนาะออกตอนออกใหม่ป้ายแดงอ่ะราคาพอกันนะ699อันนี้ออกใหม่ก็699อันนี้ก็6ปลายๆเหมือนกันนะครับแต่พอเป็นมือ2อ่ะ Vios ราคามันแข็งกว่ามันเป็นยี่ห้อโตโยต้ามันแข็งกว่าแต่อันนี้นะครับคุณได้ตัวท็อปครับ ตัวท็อปป้ายแดงออกมาเกือบ 700,000 นะ699ประมาณนี้แหละตอนนี้ปีมัน22แล้วไมล์มัน50,000นะฟังก์ชันมันครบแล้วมีกล้องนะครับมีกล้องรอบคันนี่ให้ดู นะครับมีกล้องรอบคันนะตัวท็อปนะครับกุญแจ keyless แล้วนะครับภายในตกแต่งสวยครับแล้วคุณดูเบาะเขาดินะเบาะอย่างสวยเลย นะเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะครับเป็น two-tone นะ push start แล้วเรียบร้อยแล้วก็มีกล้องถอยจอ touch screen นะครับมีกล้องรอบคันให้คุณด้วยนะข้างหลังก็กว้างขวาง นะมีที่ชาร์จโทรศัพท์ครับอเมร่าเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้ผมเรียนตามตรงนะ sizing อ่ะจริงๆมันอยู่ใน rate เดียวกับ Vios แต่มันจะแอบใหญ่กว่าแล้วก็ยาวกว่านิดหน่อยนะครับใครอยากได้ตัวท็อปไปเลยคันนี้จบ ผ่อน 6,500 อันนี้ เก่ากว่า1ปีมาเยอะกว่า 50,000 โลผ่อน 6,500 เหมือนกันนะครับแล้วแต่ท่านชอบเลยกันนะถ้าชอบโตโยต้าก็เนี่ยมาเล่นแบบนี้ได้แต่ถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่องแบรนด์นะครับมาอเมร่าคุณจะได้ออปชั่นที่มันเยอะกว่าเยอะเลยนะผ่อนเท่ากัน2คันนี้ 6,500 ปี21กับปี22มาครับดูคันต่อไปคันนี้ทะเบียน 6723 Vios นะครับ389เหมือนกันโอ้โหคันนี้เนี่ยต้องบอกว่า ต่างกันแค่สีแล้วกันนะครับ ไมล์เท่ากันเลยนะครับไมล์อันนี้ 106,000 อันนี้ 107,000 diff กันพันโล ปี21เหมือนกันครับ ราคาเท่ากัน 389,000นะสองคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเท่ากัน 6,500นะสามคันเนี่ย1 2 3 ผ่อนเท่ากันเลย 6,500 บาทนะครับ ถามว่าเยอะไหม6,500 ก็ไม่เยอะนะ ของเงินเดือน 14,000ฟรีดาวน์ออกรถคนเดียวได้เลยนะครับ เพชรยนต์มี10สถาบันการเงินรองรับครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยนะสนใจทักหาผมครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรง นี่ ก็มีจอมีกล้องเหมือนกันแต่มันจะเล็กกว่าหน่อยนะ แต่ไม่มีกล้องรอบคันนะถ้าเทียบกับอเมร่านะครับ อันนี้เป็นรุ่นรองครับตัว Mid แล้วถ้าใครอยากได้ตัว High ครับผมมีเข้ามา 2 คันราคาปี21เนี่ยแหละนะครับผมมี High ปี21เข้ามา 2 คันสีบรอนซ์ นะครับเบาะมันจะเป็นดำแดงอ่ะนะครับแล้วก็ได้เป็น push start ครับกุญแจ keyless แล้ว ตัว High เข้ามา 2 คันนะครับ ทักเข้ามาได้ราคา 399 ไมล์150,000ปี 21 ผ่อนประมาณ 6,700 2 คันนะ สนใจตัว High ทักมาได้นะครับ 0659513374 ครับ Line @PEK152 คันนี้ล่ะ คันนี้ 379 ไมล์150,000ปี 21 ถ้าคุณอยากได้rate 379 นะ ผมมีปี 21 เนี่ยแหละ ไมล์130,000 140,000 150,000ราคาเท่ากันเลย 379 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,300 diff กัน 200 บาท ผมแนะนำนะ diff กัน 200 บาท ไมล์ต่างประมาณ 40,000กว่าโลนะคุณไปเอา 2 คันนี้จะคุ้มกว่า ผมว่า10,000 บาทกับ 40,000กว่าโลอ่ะเอาไมล์น้อย แต่ถ้ามัน diff กัน10,000 บาทกับต่างกัน10,000โลผมเอามาเยอะนะครับ อันนี้ผมจะเทียบความคุ้มค่าให้ลูกค้าผมทุกคนนะครับ รถมีเยอะครับนะมีเยอะแสดงว่าคุณต้องเลือกคันที่มันคุ้มค่าให้ตัวเองใช่ไหม แต่ถ้าคุณนะครับไม่สบายใจนะเวลามาเลือกเนี่ยโอ้โหเดินกันเนี่ย400 คันงง ผมเลือกคันที่คุ้มค่าให้ลูกค้าผมอยู่แล้วนะครับ เอารถไปใช้การันตีเพราะอะไรเพชรยนต์เราขายเดือน100กว่าคัน ถ้าเราเอาของไม่ดีให้เนี่ยเดือนหน้าไม่ต้องขายแล้วนะแก้ปัญหานะครับ ดังนั้นเราเตรียมรถให้ดีครับ เตรียมรถโดยไทยพลัสนะครับ ดูช่วงล่างของเหลวระบบไฟฟ้าให้ครบนะครับ แล้วก็ต้นน้ำเราดีครับ เราคัดรถสวยเกรดเอให้คุณแบบนี้ ใครสนใจรถมือ 2 ทักมาได้ครับ 0659513374 เดี๋ยวคัดคันที่คุ้มค่าให้คุณ มา Honda Jazz คันนี้ 459,000 เป็น 1.5 V Plus นะครับ ปี 21 แจ๊สปี 21 ครับ คันนี้จะผ่อน4 459 จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,600 7,700ประมาณนี้นะครับ 7,600 7,700นะครับ ได้แจ๊สครับ V Plus ด้วยนะ ปีใหม่มากนะครับ ปี 2021 นะครับ ก็ทรงมันร่วมสมัยเนอะถึงแจ๊สเนี่ยเขาจะไม่มีแล้ว เขาจะเป็นซิตี้ตัวพันเทอร์โบแทน แต่ผมว่า แจ๊สสวยกว่านะครับ ดูโปร่งกว่า นั่งสบายกว่าเบาะหลังก็พับเรียบมาดูคันต่อไป Vios ครับ 369 ปี 20 นะ ไมล์อยู่แสนกลางๆ 369 แบบนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 6,100 นะครับใครอยากผ่อนแบบ6,000 เศษๆเนี่ยก็มาจัดคันนี้ได้ ส่วนคันนี้ไมล์อยู่130,000ปี21สีดำแล้วนะราคาอยู่ 389 ครับนะฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ 6,500 เท่ากับสีบรอนซ์และสีเทานะที่พาไปดูด้านหน้ามาดูโซนด้านหลังครับ มีคันที่น่าสนใจอยู่อีกครับนี่อเมร่าครับ 1 2 3 คัน มาดูคันที่ถูกที่สุดก่อนคันนี้ 249,000 ปี 18.19 นะไมล์อยู่เท่าไหร่ 50,000 60,000ไหมคันนี้ไมล์50,000 โลพอดีเลย ราคา 249,000 ผ่อนอยู่ 4,000 กว่าบาท นะครับได้เก๋งเล็ก ราคาถูกครับ 249,000 นะแล้วปีมันไม่ลึกด้วยนะ ปีมัน 2018.19 ครับ สนใจมาจัดได้เลยนะครับ กว้างขวางครับอเมร่าเครื่อง1,200 3สูบ1,200นะตัวนี้แต่ถ้าเป็นตัวนี้คุณได้เป็นแบบพันเทอร์โบนะครับ4สูบพันเทอร์โบอัตราเร่งดีแน่นอน มาดูที่คันนี้ก่อน คันนี้จะเป็นตัว VL ไหมเดี๋ยวขอเช็คก่อน คันนี้ตัว V เฉยๆนะครับ 1.0 V ครับ 439,000 ปี 24 ไมล์30,000 โลนะตัว อันนี้ตัว V อันนั้นตัว EL นะครับ VEL ต่างกันยังไง ล้อครับสวยกว่านะด้านหน้าเหมือนกันมันเป็น gen ใหม่โฉมเทียบเท่าปัจจุบันนะ เป็น minor change น่ะจากตัว VL สีขาว 389 ที่ผมให้คุณดูกุญแจเป็น keyless ครับ ตัวเนี้ยเขาจะมีกล้องถอยมีจอ touch screen ให้แล้วขออภัยนะ มีคนล็อกรถนะครับอ่ะใครหาอยู่เดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูเพิ่มเติมนะคันนี้คุ้มแน่นอนนะราคาอยู่ 439 ครับผ่อนอยู่ 7,000 7,400 7,500 ประมาณนี้นะครับผ่อนมา 7,400 7,500ฟรีดาวน์ได้นะปีใหม่มากนะปี 24 นะครับแล้วไมล์ก็น้อยนะครับถ้าเข้ามาเดี๋ยวส่งรายละเอียดส่งรูปให้ดูครับ ส่วนคันนี้จะเป็น EL EL เนี่ย 439 นะราคา diff กันอยู่นะ อันนี้ปี 24.25 ครับไมล์อยู่ 30,000 ราคา 439 ส่วนคันนี้ 439 เท่ากันปี 24 แต่ไมล์มัน 30,000 นะครับ อันนี้ตัว V อันนี้ EL ถามว่าอันไหนคุ้มกว่า V คุ้มกว่านะเพราะอะไร V มันเป็นรุ่นรองท็อปนะครับ แต่อันนี้เป็นรุ่น เริ่มต้นนะ ใครหาอยู่ก็เอาคันข้างๆคุ้มกว่านะครับทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกทมให้นะ ส่วนคันนี้ครับ ทะเบียนอะไรเนี่ย 9447 นะครับ Swift ครับ 1.2 GL ปี 22 ไมล์70,000 ราคา 379 379 ครับ Swift เนาะทรงเหมือนมินิเลย นะคันนี้ฟรีดาวน์จับผ่อนอยู่ประมาณ 6,300นะได้รถเล็กกระทัดรัดครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,300 ตลอดสัญญานะวันนี้พามาดูเก๋งเล็กอะคันนี้ที่บอกไป 259 มั้งคันนี้ปีประมาณ ราคาประมาณ 259 269 ประมาณนี้แหละนะครับเผื่อใครสนใจยาริสโฉมนี้นะครับปีประมาณ 16นะก็มีเหมือนกันนะมีหลากหลายครับเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่หาแบบไหนทักมาได้นะครับ มาเดี๋ยวมาดูคันนี้แถมให้มันเป็นเครื่อง1,500เหมือนกัน นะ Mobilio RS ครับนะรุ่นท็อปเขาอะปี 17.18 นะไมล์ประมาณ160,000ไหม ไมล์180,000ครับ310,000 บาท ปี 17.18 สภาพสวย นะคันนี้สภาพสวยนะ7ที่นั่งครับ สีขาวล้อดำนะครับ รุ่นท็อปด้วย RS ติดไมล์เยอะนิดนึงไมล์มา180,000แต่คุณได้ปี 17.18 ในราคาแค่ 31นะ301,000ซื้อสดได้ครับ จัดไฟแนนซ์ได้ สนใจทักมาเบอร์ด้านล่างไลน์ ID ด้านล่าง เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้คุณดูเพิ่มเติมนะครับ วันนี้ก็พามาดูประมาณนี้ดีกว่านะครับ ถูกใจรุ่นไหนแบบไหน ติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับเป็กผู้จัดการฝ่ายขายครับ ย้ำเลยว่าช่วงนี้ดอกเบี้ยต่ำมากนะเริ่มต้นตามที่บอกไปอะ 1.29 นะครับ อยู่เพชรยนต์มา 4 ปีเนี่ยไม่เคยเจอนะ 1.29 นะแต่มันเป็น 3 ปีนะครับ แต่ถ้าคุณเอา 4 ปีก็หาให้ได้ 1.99 นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะ แบบนี้มีแค่ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ใครกำลังลังเลอยากออกรถนะครับ จัดไฟแนนซ์เดือนเนี้ยนะครับ รับรถต้นเดือนหน้าได้นะ คุณได้ rate เนี้ยแหละนะครับ 1.29 1.99 นะครับ ถ้า 5 ปีก็3 2.39 นะฟรีดาวน์ได้ทุกคันครับนะจัดได้เต็มทุกคันเพชรยนต์ราคารถสวยเกรด A ครับทุกคัน มีตรวจรถให้ครับ 215 จุดโดยชิคครับ ตรวจเสร็จออกใบเซอร์ใบการันตีให้ หารุ่นไหนแบบไหนทักมาได้ครับนะเบอร์ด้านล่างและ ID ได้ไลน์ ID ด้านล่างนะวันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ๆจะได้ไม่พลาดครับ อัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ